เพื่อนสมาชิกทุกท่านครับ วันนี้ผมมี เทคนิคการเลี่ยมรูปหล่อ เล็กๆน้อยๆมาฝากครับ โดยปกติแล้วรูปหล่อนะฮะสังเกตนะฮะ ฐาน จะหนากว่า ส่วนศีรษะของพระนะฮะส่วนพระเกศนะฮะ นะทีนี้ บางท่าน อาจจะเป็นการเลี่ยมแบบว่าโดยปกติ ก็คือว่ากดกดบล็อกเสร็จแล้วก็มาประกบแล้วก็เลี่ยมได้เลยแต่ทีนี้ ความแตกต่างของพระรูปหล่อกับพระเหรียญก็คือว่า ส่วนตรงเนี้ยส่วนตรงฐานเนี่ยมันจะสูงกว่าใช่ไหมฮะทีนี้เวลาฐานมันสูงกว่าเวลาเรากดบล็อกธรรมดามันจะได้ความสูงเสมอกัน ตรงฐานมันจะไม่ไม่สามารถ ครอบกับตัวฐานของพระได้ทีนี้มันมีเทคนิคเล็กๆน้อยๆเดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับ ก็คือ แบบที่เราจะกดนะฮะตัวผู้เนี่ย โดยปกติแล้วถ้าเป็นพระเหรียญเราจะไม่ได้นุนนะฮะทีนี้ถ้าเป็น รูปหล่อตัวผู้เราจะหนุนนะฮะใช้อะไร ใช้เศษอะคริลิกฮะ เศษอะคริลิกเล็กๆมาติดที่ฐานนะไม่ต้องติดตลอดตัวนะฮะติดที่ฐาน วัดความสูงเอาโดยประมาณ นี่ทำอย่างไรก็กดธรรมดาครับ ใช้การทากาวเอานะฮะ นะฮะ เสร็จแล้วก็เดี๋ยวผมจะกดให้ดูนะ ก่อนจะกดแผ่นกระจกทำความสะอาดนะครับ ล้างน้ำก่อนสักรอบหนึ่งเวลากดออกมางานจะใส มีเวลาล็อกพระตัวที่เราหนุนตรงเนี้ยมันจะรับพระพอดีเลย มาดูกันนะครับ พอแค่ร้อนนะ พอเสร็จแล้วก็วาง แล้วก็กดบล็อกครับ สวิตช์ไปปั๊ม กดตรงฐานให้แน่นนะครับ หน้าจะได้เรียบ ใช้เวลานิดนึง โอเค นะ นะ บล็อกที่ได้ฐานมันจะสูงขึ้น ตรงนี้มีประโยชน์อย่างไรก็มีประโยชน์ตอนที่เรา ประกบกับพระนะครับ ลักษณะจะเป็นอย่างนี้ พอประกบลงไปปั๊บตรงฐาน จะรับพอดี กับพระ จะเป็นการล็อกพระไม่ให้ขยับได้ด้วย นะ นะ อ่า เทคนิคเล็กๆน้อยๆนำไป ใช้กันครับขอบคุณครับ